ขอลงไลฟ์ช่องนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปลง ไปลงไลฟ์อีกช่องหนึ่งแล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณวรภาสวัสดีค่ะ เสียงสัญญาณเป็นยังไงบ้างคะคุณวรภา เสียงสัญญาณเป็นอย่างไรบ้าง หนาวมากค่ะ หนาวมากค่ะ สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทักทายจากนอร์เวย์นะคะ อยู่ที่น้ำตกค่ะตอนนี้ เสียงสัญญาณเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะ ถอดถุงมือก่อนค่ะเพื่อนๆ ถอดถุงมือก่อนค่ะ เพราะว่า ไม้เซลฟี่มันเล็กไปค่ะเพื่อนๆ ไม้เซลฟี่นะคะ เสียงชัดใช่ไหม อ๋อ แสดงว่าเป็นกับเน็ตใช่ไหม เป็นกับเน็ต ขอบคุณค่ะ เสียงชัดเนาะ We are here มาเที่ยวที่นี่อีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เย็นเจี๊ยบเลยนะวันนี้สี่องศา สี่องศาเย็นมากเลยค่ะ พัดจะวางตรงไหนดีเพื่อนๆ จะวางตรงไหนดี หนาว มีถุงมือก็กดไม่ถนัดนะเพื่อนๆ ถุงมือก็เอามา สามีอยู่ในรถ หนาว คนบางคนพาไม่คอน พามาทำคอนเทนต์จริงๆนะ อู้ น้ำเย็นค่ะเพื่อนๆ น้ำกระเด็นมาถึงนี่เลย วิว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  เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ สวัสดีทักทายจากนอร์เวย์ ใช่วิวสวยค่ะคุณวัน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะน้องซันเดย์ สวัสดีค่ะ ลูกสาวคนสวย กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ วิวน้ำตกสวยๆ วันนี้ สี่ องศา เวลาเที่ยง สี่สิบหก นาทีค่ะ ตอนนี้เวลาเที่ยง สี่สิบหก นาทีนะคะ อยู่ที่นอร์เวย์ ก้อนหินเยอะค่ะเพื่อนๆ ก้อนหินเยอะ น้ำเยอะด้วย กลับกล้องให้กับเพื่อนๆดีกว่านะ วิวสวยๆค่ะ น้ำตกไหลแรงมากเลยค่ะ น้ำกระเด็นมาถึงนี่เลยนะ เมื่อกี้ก็มีนักท่องเที่ยวชายฉกรรจ์สามคนมาเที่ยวนะคะ พัดกับสามีมา สองคนผัวเมียรวมเป็นห้าคน มานอร์เวย์สามรอบก็มาเที่ยวที่นี่สามรอบเลยนะคะ เราขับรถมาจากสะพานตรงนู้น คุณสามีนั่งอยู่ในรถ น้ำไหลไปตามทางเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเพนนี่ สวัสดีค่ะ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศก็เย็นสี่องศาค่ะ มีถุงมือสองอัน ใส่ก็ไม่ถนัด ใส่ก็ไม่ถนัด น้ำตก verdal สามีบอกว่าน้ำตก verdal นะคะ ไปใกล้ไม่ได้หนาวด้วยนะคะเพื่อนๆ หนาวด้วยเย็นด้วย เดี๋ยวพัดจะเอาก้อนหินไปสองก้อนไหม เอาไปวางโทรศัพท์ค่ะเพื่อนๆ จะถือก้อนหินเอาไปวางโทรศัพท์ เพราะว่าที่โต๊ะไม้เซลฟี่ อยากนั่งคุยกับเพื่อนๆนะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยโอเค เราอยู่นี่ค่ะ เสื้อตัวใหญ่อุ่นดีนะ นี่ค่ะเพื่อนๆกลับกล้องให้ดู อ่านออกไหม ใครอ่านภาษานอร์เวย์ออกบ้าง ชื่อน้ำตก ชื่อน้ำตก สวยมาก สวัสดีทักทายเพื่อนๆทั้งหกท่านค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ น้ำตกสวยๆในนอร์เวย์สวัสดีค่ะ สามารถขึ้นไปตรงนี้ได้นะคะเพื่อนๆ ขึ้นไปดูวิวได้นะ มีกองหิน วันนี้เดินไปถึงที่นู่นไม่ได้ สามีหนาวค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ผู้ชายนั่งรออยู่ในรถ สี่องศาด้วยค่ะเพื่อนๆหนาวมากเย็นเจี๊ยบเลยเดี๋ยวพัดพาเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตไหมว่าเสาสีส้มนะคะ คุณสามีบอกว่าเป็นการแบ่งเขตว่าให้สัญลักษณ์ถ้าหิมะสูงนะ ถ้าหิมะสูงค่ะ คนขับรถเขาจะได้รู้นะคะว่าเขตตรงไหนอยู่แค่ไหนเนาะ ไปค่ะขึ้นเนินกันค่ะมาดูวิว มาดูวิว น้ำตก นี่เลย ขึ้นมาดูวิวแล้วนะคะ ภาพมุมสูงค่ะภาพมุมสูงค่ะ น้ำตกนะคะ แล้วก็มีป่าด้วยนะเพื่อนๆสังเกตว่าป่าอุดมสมบูรณ์มากเลย น้ำตกสวยๆ สวยไหมคะสวัสดีทักทายค่ะสวัสดีค่ะคุณวันวิสาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นน้ำตกดังหน่อยนะ <laughs> ทักทายจากนอร์เวย์เวลาเที่ยงห้าสิบนาทีค่ะ พัดกำลังหาก้อนหินเพื่อที่จะวางโทรศัพท์ค่ะเพื่อนๆ ถือไปแล้วหนึ่งลูก ถือไปแล้วหนึ่งลูก ก็มาเก็บใหม่อีกหนึ่งลูก ได้ก้อนหินมาแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทั้งสิบ สิบเอ็ดล้านคนค่ะ กับกล้องมาก่อน จะอวดวิวให้เพื่อนๆเห็น <laughs> อวดวิว อ๋อ พัดไปตกแหละ ตก ต้องใช้หินสองก้อนค่ะเพื่อนๆ ไม้เซลฟี่มันเล็กไป สู้ขนาด สู้ขนาด หนาวหนาวหนาว มือชาแล้วนะคะเพื่อนๆอากาศหนาว น้ำตกสวยใช่ไหมคะ ทักทายจากนอร์เวย์น้ำตกสวยใช่ไหมคะ หนาวนะคะเพื่อนๆ เย็นเจี๊ยบเลย มาเที่ยวในขณะที่ <laughs> อากาศเย็นๆ <laughs> ลืมนะเพื่อนๆ มีนัดกับเพื่อนๆแล้วก็เลยเออ มาเที่ยวด้วย อากาศสี่องศาที่นอร์เวย์เป็นไงบ้างคะ ที่ประเทศไทยฝนตกไหมเพื่อนๆ How's the weather in Thailand อากาศที่ไทยเป็นยังไงบ้าง เย็นค่ะ เย็นมากเลยที่นอร์เวย์เย็นนะ ฝนไม่ตก ฝนไม่ตก แต่อากาศเย็น เมื่อเช้ามีเมฆคะนิงด้วยนะ เอาวิวสวยๆมาฝากค่ะ ที่นอร์เวย์สวยมากเลยค่ะ เอามือซ่อนเข้าไปในเสื้อก่อนนะเพื่อนๆ เสื้อตัวใหญ่ <laughs> เอามือซ่อนเข้าไปในเสื้อก่อน เสื้อสามตัวแล้วนะ สวัสดีทักทายทุกๆ user เลยค่ะ เสียงดังฟังชัดไหมเอ่ย ไม่ค่อยแน่ใจในสัญญาณเน็ตนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ใครยังอยู่บ้างคุณวันยังอยู่ขอบคุณการเข้าใจเข้าใจจากคุณวันนะคะ Thank you for many hearts from my friend. สวัสดีค่ะ นอร์เวย์สวยมาก นอร์เวย์สวยมาก สามีเขาก็ลองใจให้นั่งอยู่คนเดียวนะเพื่อนๆว่าจะนั่งได้นานไหมฝนตก อากาศเย็น น้ำตกอยู่ที่น้ำตก อากาศเย็น เย็นมาก สวยมากด้วย Have you had dinner yet? คุณวัน ขอบคุณค่ะ ภาพชัดเสียงชัดเนาะ Have you had dinner yet? นะคะ คุณนันทานมื้อค่ำหรือยังคะ คุณวันทานมื้อค่ำหรือยังคะ <laughs> รถสามีเคอะมากเลยค่ะ <laughs> รถคุณสามีเคอะมาก เสียงชัดเนาะ ถ้าพัดอยู่ไกลจากน้ำตก เสียงน้ำตกเสียงดังค่ะเพื่อนๆ เสียงน้ำตกเสียงดัง Oh my god, do you have noodle today? คุณวันได้บะได้มาม่าเหรอคะ สวยสวยสวย สามีพามาไกลมากค่ะ ขับรถสองชั่วโมง <laughs> สามีพามาไกลมาก พัดกำลังเก็บก้อนหิน มันมีน้ำนะเพื่อนๆนะ มันกระเด็น ไม่ได้ เอาเอามือซ่อนไว้ในเสื้อแล้วกันนะ จริงๆชอบมุมนี้นะเพื่อนๆชอบมุมนี้นะ ใส่ถุงมือก่อนค่ะ หนาวเหลือเกิน สี่องศาค่ะ ที่นอร์เวย์สี่องศา พี่เคยมาช่วงเดือนนี้แหละ หนาว <laughs> หนาวซีดเลยใช่ไหม โอ้ ทุกทีพัดมาเที่ยวพฤษภามิถุนาค่ะ สวัสดีค่ะน้องไอซ์คนสวย สวัสดีค่ะ พอดีสามีจะรีบพาเที่ยวเพราะว่า สามีไม่ค่อยว่างค่ะเพื่อนๆ พรุ่งนี้ไปก็ สามีก็จะพาไป อะไรนะ ฮาโลวีนกับลูกหลานอีกอะเพื่อนๆ อ่า โทรศัพท์เครื่องนี้มีเคสนะคะ ก็เลยใส่กับไม้เซลฟี่ได้ แต่อีกเครื่องนึงพัดไม่ได้เอาเคสมา ก็เลยบางและเล็กนะ ใช้ไม้เซลฟี่ไม่ได้ เย็นค่ะ ทุกทีมาเที่ยวช่วงซัมเมอร์อากาศกำลังดี รอบนี้วีซ่าผ่านช่วงนี้ก็เลยบินช่วงนี้ค่ะเพื่อนแล้วก็มาอยู่ยาวอีกต่างหากสวยไหมพี่แนว เก็บภาพวิวสวยๆก่อน มีมือถือสองเครื่องเลยค่ะเพื่อนๆ ทำงานพร้อม กับกล้อง เก็บวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆไลฟ์สดไปด้วย ไลฟ์สดไปด้วยถ่ายไม้เซลฟี่ไปด้วยค่ะเพื่อน ยิ้มสดใสส่งให้เพื่อนๆ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร สี่องศา <laughs> หนาวมาก สี่องศาหนาวมาก มือเย็นมือชาเลยเนี่ย อ่า เดือนหน้าน่าจะติดลบนะเพื่อนๆ เมื่อเช้านี้ติดลบหนึ่งองศา พร้อมแล้ว คุณสามีให้ออกกำลังกายเพราะว่าจะพาไปเล่นสกีเล่นอะไรเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะคุณอะไรคะ เคยมานอร์เวย์ใช่ไหม สวัสดีทักทายทุกๆ user เลยค่ะ ขอบคุณการเคาะจอเคาะใจค่ะ Thank you for two thousand hearts ขอบคุณการเคาะจอเคาะใจนะ สัญญาณอินเทอร์เน็ต มาอยู่ข้างนอกได้เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะเพื่อนๆ น่าจะสามสิบนาทีได้แล้ว ดีนะที่มีถุงมือมาหนาวก็เอามือเข้า ใส่ถุงมือไป สวัสดีค่ะพี่ออนคนสวย สวัสดีค่ะ มาดามเยอรมันสวัสดีค่ะ ทักทายจากนอร์เวย์ค่ะพี่ออนบ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงในนอร์เวย์เนาะ พี่ออนทำงานอยู่ใช่ไหม วันนี้สามีพามาเที่ยวน้ำตกค่ะ สามีพามาเที่ยวน้ำตก เพราะ พรุ่งนี้จะไปบ้านลูกหลาน สามีจะพาไปร่วมกิจกรรมฮาโลวีนนะคะเพื่อนๆ จับกล้องก่อน สามีจะพาไปกิจกรรมฮาโลวีนกับลูกหลาน วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ไปวันเกิดหลานอีกเพื่อนๆ วันศุกร์และวันจันทร์คุณสามีก็ไปหาหมอ ช่วงไหนนางว่างนางก็จะพาเที่ยวเนาะ เสียงชัดอยู่เนาะ เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆมีเวลาฝึกภาษาอังกฤษไหมคะ <laughs> เพื่อนๆคุยอยู่กับฟอประเทศอะไรบ้างเนี่ย มีคุณวันคนเดียวสำหรับการเข้าจอเข้าใจ thank you very much ขอบคุณค่ะ แชร์เพิ่มแชร์เพิ่ม พี่สาวทำงานอยู่โอ้ลืมไปว่าตอนนี้พี่สาวน่าจะเลิกงานแล้วนะ หนึ่งทุ่มแล้วใช่ไหมเพื่อนๆหนึ่งทุ่มแล้วพี่สาวน่าจะเลิกงานแล้ว สวัสดีทักทายค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ เอาน้ำตกสวยๆมาฝากค่ะเพื่อนๆสวยมาก นอร์เวย์สวยงาม นอร์เวย์สวยมาก ใส่ถุงมือด้วย ไลฟ์สดไปด้วย สวัสดีทักทายทุกๆ user นะ กลับกล้องให้เพื่อนๆก่อน น้ำเย็นมากเลยเพื่อนๆ น้ำเย็นมาก ละอองน้ำตกปลิวมาถึงนี่เลยค่ะ โต๊ะเก้าอี้เปียกหมดเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะกลับแล้วนะคะเพื่อนๆ สักพักหนึ่งก็จะกลับแล้ว มารอบนี้หนาวสามีไม่ลงจากรถเลยนะ <laughs> มารอบนี้หนาวสามีไม่ลงจากรถเลยค่ะ สามีนั่งอยู่ในรถ เป็นพลขับให้ เป็นพลขับให้เฉยๆ ช่วงนี้สามีอารมณ์ดีขับรถเที่ยวได้ เมื่อไหร่ถ้าสามีไม่สบายก็จะไม่ได้เที่ยวแล้วค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทักทายทุกๆ user เลยนะคะ ทักทาย มีอุปกรณ์พร้อมมาก เสียดายอยู่นานไม่ได้หนาว <laughs> หนาวอยู่นานไม่ได้ สามีจะหัวเราะ สามีจะหัวเราะ น้ำตกสวยๆในนอร์เวย์ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอลงไลฟ์แค่นี้ก่อนเนาะ หนาวค่ะ ข้างหนึ่งไม่ได้ใส่ถุงมือ อีกข้างหนึ่งใส่ถุงมือเนาะ See you later. <laughs> Thank you for everything. Bye. สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ.